มาเรื่องราวของหมอของขวัญนะคะ ออกมาโพสต์ถึงอีเวนต์หนึ่งในอดีตนะคะ ที่เคยจ้างตนพคกับแพทณปภา เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะ เมื่อปี 2559 ประมาณ 9 ปีที่ผ่านมานะคะหมอของขวัญบอกว่าเป็นงานครบรอบ 10 ปีของ KKC หรือว่าเป็นชื่อเก่าของแบบเหมือนคลินิกเขาเนี่ยนะคะ ก็คือซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็คือจ้างแพทนะคะ เป็นแบบเหมือน fix ตัวมาแล้วว่าต้องเป็นแพทก่อนนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยมันมีกระแสจิ้นนะคะ ที่เป็นแฮชแท็กณปภาคินนะคะ ฉันก็เขาบอกว่าหมอเขาบอกว่าฉันไม่ใช่ FC ของผู้ชายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็น FC แพทเลยอยากจัดให้จิ้นกันเลย ก็ต้องยอมรับว่าเอาคู่จิ้นมางานอีเวนต์ก็จะได้หน้าสื่อมากกว่าปกติ แต่ก็แลกมาด้วยค่าตัวที่สูงผิดปกติมากๆนะคะในช่วงนั้น ค่าตัวเนี่ยสูงไม่ใช่ประเด็น ถ้าเราตกลงแล้วก็คิดว่าคุ้มนะคะ แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่า มันไม่เป็นไปตามข้อตกลงนะคะ หมอของขวัญบอกว่าเราตกลงจ้างนักร้องเนี่ยมาร้องเพลงนิดหน่อย กิจกรรมบนเวทีและสัมภาษณ์สื่อไม่รวมหน้า backdrop ในราคา 250,000 บาท ซึ่งราคาสูงจริง สูงกว่าแพทเกือบ 4 เท่านะคะ เนื่องจากแม้จะมีข่าวจิ้นแพทก็ไม่เคยฉวยโอกาสที่จะขึ้นค่าตัวอันนี้เรายืนยันนะคะ ถึงหน้างานจริงเนี่ยทีมงานของนักร้องเนี่ยแจ้งว่าตนเนี่ยไม่ถ่ายรูปคู่กับแพท หากมีซีนบนเวทีเนี่ยให้หมอของขวัญเนี่ยต้องแทรกตรงกลางกักอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะตนไม่ยอมยืนติดแพทบอกว่าไม่ได้รับงานเรท ไม่ได้รับแบบเรทงานคู่อะที่เป็นเรทนี้นะคะ หมอขวัญพิมพ์ว่า what วงเล็บ แล้วตอนนรับงานคู่ดีเจนุ้ยหรือวงเล็บนะคะทำไมอยู่บนเวทีเดียวกันกับศิลปินร่วมอีเวนต์ไม่ได้ และทีมงานก็แจ้งทีมไปแล้วนะคะว่า ดำทอง คือเขาแจ้งเรื่องชุดไปว่าให้ใส่ชุดดำทองใส่สกอตสีแดงมาแต่ใดหมอของขวัญตั้งคำถามนะคะ <laughs> ก็คือชุดจะใส่สกอตสีแดงนะคะ พอถึงคิวสัมเนี่ยแพทก็รอรอรอนะคะ มารู้อีกทีเนี่ยพ่อคุณเนี่ยกลับไปแล้วนะคะ หนีนักข่าวไม่บอกกล่าว ไปสัมภาษณ์ไม่สัมภาษณ์ตามข้อตกลง แพทต้องรับหน้าสื่อเองนะคะ ตอบคำถามทำไมเขาไม่สัมนี่นู่นนั่นนะคะ ฉันนี่ยืนงงเลยรู้สึกผิดกับแพทมาก แถมหลังฉากนะคะ แถมหลังฉากให้นิดหน่อยนะคะ เขาเล่าต่อนะคะ ก่อนเริ่มงานฉันพูดกับแพทว่า แพทพี่ว่าเลิศนะ เคมีเข้ากัน พี่ว่าน้องน่าจะลองเปิดใจ มีความสุข ดูเขาก็อินกับแพทนะ แพทตอบว่า พี่หมอคะ หน้ากล้องกับหลังกล้องอะ และนางก็หยุด พอจบงาน โอเค ถึงบางอ้อเข้าใจแล้ว เอา 250,000 บาทฉันคืนมาแง่ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ที่หมอของขวัญโพสต์ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะ ไปอ่านในคอมเมนต์หมอของขวัญต่อได้ หรือว่าลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ก็ <sighs> สู้ๆค่ะ